โอ้คลิปตัด
ฮะ
ต่อ ไปต่อพี่น้องเมื่อกี้คลิป
มาสนุกกีก็
ตัดหลุดไป กดตัวนี้แต่
ยังไปถ่ายไป
stop แล้วเราจะขึ้น ชั้นที่สี่
นั่นที่สี่นะพง
สุดแค่นี้แต่
จะไปนะพงเลยมัน
อ๋อสุด
วินตัวหน่อย มาไปปะ
Ja, genau. Drop.
มาร์กูดบูเซอร์แอนด์ เนี่ยไปเขา
ฮู
So
เออ
Oh. Oh.
ชั้นที่สี่
นับดิน เขาไม่ได้เขียนบอกนะว่าชั้นไหนเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เขียนบอกนะชั้นไหนเนี่ย
ชั้นที่สี่มั้ง ชั้นที่สี่แหละ นี่เรามาถึงชั้นที่สี่ ที่เรียบร้อย ชั้นที่สี่ครับ
ไปทางนี้ไม่พงทางไหน
ข้างนู้นก็ได้ ข้างก็ได้ข้างหลัง เมื่อกี้ยังมาจากทางชั้นสามมาทางนี้แล้ว เหนื่อยหอบเลย ไป
Mag gut, ne? Vor Leute kann relaxing den
Ja, ja.
Ne? Mag ganz gut. Mhm. Nicht so viel mehr, wo, wo keine Pause, ne? Wo geht viel Pause. Ganz gut.
สวยป่ะพี่น้อง สวยงามป่ะ นี่คือชั้นที่สี่ มีพระอยู่วะเนี่ย
ฮะ
มีพระจำวัดอยู่เนี่ยปะ
มีเหรอที่น้องพ่ออยู่ด้วยเหรอ
จากจังหวัดมีพระเนี่ย แดนสวรรค์ครับ จุดชมวิวทิวทัศน์ แดนสวรรค์
เรียนไหม
ผาเทพนิ